บันนี่นี่มันก็หลายวันแล้วนะที่เธอไม่ยอมมาเล่นกับฉันน่ะ ขอโทษนะไดโนเราเลิกเป็นเพื่อนกันเถอะฉันอยากเป็นเพื่อนกับหอยทากมากกว่า แล้วถ้าฉันเกิดเป็นหอยทากเธอจะรักฉันเหมือนเดิมไหมใครก็ได้ช่วยทำให้ฉันเป็นทากที ด้วยพรวิเศษข้าขอบันดาลให้เจ้ากลายร่างเป็นหอยทาก ฮะอะไรนะ
กระตักกระตากแม่เจ้า
มันได้ผลฉันกลายเป็นหอยทากเอ้าเจ้าไก่จะหนีไปไหน
อยู่ไม่ได้แล้วกระตักกระตากร่างอะไรเนี่ย และนับจากวันนั้นเจ้านายก็กลายเป็นหอยทากมาจนถึงทุกวันนี้
บ๊อบบี้เงียบไปเลยนี่คือเกมหอยทากตั้งหากเดี๋ยวนั่นมัน ไก่โอ้ไก่มันจะกินฉัน
เจ้านายวิ่งแล้วเจ้านาย วิ่งวิ่ง
ไม่ทันแล้วบ๊อบบี้โอ้ไม่นะ สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่เกม MiniWorld Block Art นะคะและวันนี้เนี่ยพี่ซีจะพาทุกคนมาจำลองชีวิตการเป็นหอยทากกันแล้วดูโอ้โหพี่ไม่คิดมาก่อนเลยว่าไก่จะชอบกินหอยทาก ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วโอ้ยวิ่งช้าเกินหอยทากที่ไหนมันวิ่งเร็วล่ะเฮ้ยเดี๋ยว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 กบก็กินหอยทากเหรอ
อับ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 ขอหมันนะครับ
แย่แล้ว
เจ้านายหลบไป
และสำหรับการเล่นในแมปนี้นะคะทุกคนเราจะต้องแข่งกับเพื่อนๆโดยการกินใบไม้สีส้มที่ตกอยู่ตรงพื้นนะคะเพื่อเป็นการเพิ่มคะแนนแล้วก็ทำให้เราตัวใหญ่ขึ้นอู้ตัวอะไรอ่ะ นั่นแหละค่ะมันจะมีตัวประหลาดประหลาดต่างๆนะคะที่คอยมากินเราแล้วก็โจมตีเราอย่างแรงเลยเราจะต้องเอาชีวิตรอดแล้วก็เก็บใบไม้ให้ได้มากที่สุดแต่ว่าไม่ได้มีแค่ใบไม้อย่างเดียวนะคะมีโดนัทให้กินด้วยแล้วก็ยังมีใบไม้สีน้ำตาลซึ่งถ้าเกิดว่ากินเข้าไปแล้วนะคะมันจะทำให้เราวิงเวียนเราต้องกินใบไม้ที่เป็นสีส้มเท่านั้นนะคะทุกคนตอนนี้เนี่ยคะแนนพี่ซีขึ้นโด่งแล้วน่าจะชนะในเกมนี้
เจ้านายอย่าเพิ่งได้ใจออกกินไม่ได้ แย่แล้ว
เจ้าไก่จะตามฉันมาทำไมเนี่ย อย่านะ
เจ้านายรีบวิ่งไปทางโน้นอ๋อเพื่อนเพื่อนหลอกล่อมันไปทางเพื่อน
จะดีเหรอ
ดีดิเจ้านายเร็วๆมันจะได้ไปกินเพื่อนไม่ได้กินเรา
บ๊อบบี้นายมาทางนี้เร็วเร็วเข้ารีบวิ่งตามมาเร็วโอ้โหใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วโอเคทุกคนเราข้ามมาอีกเกาะหนึ่งได้แล้วนะคะเกาะนี้เนี่ยดูท่าทางจะปลอดภัยดูดิพี่สามารถกินจนตัวบิ๊กบึ้มได้เลยนะคะถ้าเกิดว่าน้องๆนะคะเล่นในมือถือใช่ปะเราก็สามารถที่จะกดนะคะเพื่อรับไอเทมได้ด้วยแต่ตอนนี้เนี่ยโอ้โหไก่ตัวนี้มันตามหาพี่อีกแล้ว
เจ้านายหลบ
ไม่ทันแล้ว
กระตากกระตากตัวอะไรน่ากินจังเลยฉันไม่เคยเห็นหอยทากตัวบิ๊กบึ้มขนาดนี้ขอลองชิมหน่อยสิจ๊ะ
ไม่ได้นะอย่าเข้ามานะ
จุ๊กจุ๊ก กึกกึก
นั่นแหละค่ะทุกคนพอเราตายนะคะเราก็เกิดใหม่นะคะทุกคนแต่ว่าแต้มของเราก็ยังเหลืออยู่นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องรีบสะสมแต้มให้ได้มากที่สุด ทำไมไก่ในแบบนี้มันถึงได้โหดขนาดนี้นะทุกคนนี่นะคะเราสามารถดูโฆษณาได้เพื่อรับไอเทมค่ะทุกคนโอเคพี่จะข้ามไปที่เกาะนู้นพี่เห็นว่าตรงต้นไม้นะคะมีใบไม้เยอะมากๆเลยค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปด้านบนดีกว่า ขึ้นมาแล้วนี่ไงเต็มแล้วทุกคนว้าวดูดิได้อย่างเยอะแต่มันมีผึ้งด้วยนะคะต้องระวังให้ดีเลย เฮ้ยอร่อยจังเลยจะว่าไปเป็นหอยก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ยหอยทากเจ้านายพูดให้ครบนี่คือแบบหอยทากไอโอ
ใช่แล้วค่ะทุกคนนี่ก็คือการจำลองเป็นหอยทากสุดฟรุ้งฟริ้งนะคะและถ้าใครนะคะอยากจะเล่นเกมหอยทาก IO ใน MiniWorld Block Art ก็สามารถเล่นได้ใน UID ที่พี่ขึ้นเอาไว้ให้เลย โอเคทุกคนเรามาดูกันว่าในเกมนี้เนี่ยใครจะเป็นคนชนะ จะว่าไปแล้วนะคะทุกคนไอ้ที่ยากเนี่ยมันก็คือการหนีจากไก่นี่แหละโอ้ยมันกินพี่ตลอดเลยอะ
เจ้านายก็เดินให้มันดีๆดิ
โอ้โหมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วโอเคทุกคนถ้าเกิดว่าเห็นพื้นสีดำๆนะคะเราไปเหยียบมันเมื่อไหร่เนี่ยมันจะทำให้เราเดินช้ายิ่งกว่าเดิมจากที่ช้าแล้วนะคะก็จะยิ่งช้ามากๆเลยอุ้ยทุกคนนั่นเพื่อนเราหรือเปล่าที่ติดอยู่ตรงด้านล่างนี้ บางทีนะคะตัวใหญ่เกินตกลงไปข้างล่างก็ไม่สามารถขึ้นมาได้เอ้ยเอ้ยเอ้ยกบมันโคตรร้ายกาจนะทุกคน มันมีค้อนอะไรก็ไม่รู้มาตีเราด้วยนะคะแถมลิ้นของมันเนี่ยยาวมากๆเอ้ยเดือดเดือดเดือด เจ้าไก่ นิสัยนอกจากนี้แล้วนะคะทุกคนการที่เรากินใบไม้ใช่ปะนอกจากกินใบไม้แล้วอ่ะเราสามารถที่จะโจมตีไอ้พวกที่มันมาตามล่าเราได้ด้วยนะทุกคนเดี๋ยวพี่นะคะจะจัดการใช้ skill ของพี่ที่มีอยู่จัดการเจ้าไก่ตัวนี้แต่เดี๋ยวก่อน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  ใจเย็นเจ้าไก่เราต้องหาจังหวะนะทุกคนเราจะโจมตีแบบผิดๆไม่ได้โอ้ยเจ้ากบก็มา
เจ้านายทำไงต่อ
เอ้ยหนืดหนืดหนืดรีบเพ่นดิรออะไรอ่ะ
เจ้านายไม่จัดการมันเหรอ
เฮ้ยจัดการอะไรตอนนี้ต้องรีบหนีก่อน
อบอบขอมัมนะครับ
โอ้โห มีไก่ดักหน้าอีก ทำไมการเกิดเป็นหอยทากมาถึงได้ลำบากขนาดนี้หนีลงน้ำโอ้โอ้แย่แล้วมันตามมาตีถึงในน้ำทุกคนโอ้ไม่
กระตักกระตักแกไม่มีวันหนีฉันได้หรอกเจ้าหอยทอด
เอ้ยฉันไม่ใช่หอยทอดซะหน่อยฉันคือหอยทากเฟ้ย มาทุกคนเราจะต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ตอนนี้เนี่ยใบไม้เก็บได้แค่นิดเดียวเท่านั้นเองสีน้ำตาลเก็บไม่ได้นะทุกคนเก็บแล้วจะมึนโอ้โอ้แม่เจ้าโอ้ยแย่แล้วทุกคนหุยตอนนี้มีน้อง FC นะคะเข้ามาเล่นด้วยกันด้วยโอ้ยมาเร็วมาช่วยพี่หน่อยอ้า แย่แล้ว พี่ต้องหาทางหนีออกจากที่นี่ก่อนโอ้โหต้องข้ามไปที่เกาะอื่นแล้วมั้งเนี่ยเจ้าไก่ตัวนี้มันไม่ยอมเลยอะ
เจ้านายไปทางโน้น
ทางไหนอะทางไหนอะ
ทางนู้นอะที่ไม่ใช่ทางนี้อะนั่นไงไปหาน้องตรงโน้น
เฮ้ยแย่แล้วเจ้ากบมันมาอีกแล้วอะ
เฮ้ยชีวิตหอยทากน่าสงสารจุง
ใช่แล้วทำไมเกิดเป็นหอยทากถึงลำบากขนาดนี้เนี่ย จะว่าไปแล้วนะคะทุกคนในชีวิตจริงอะหอยทากก็น่าจะลำบากอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าเดินก็ช้ามากๆเลยนะคะค่อยๆกระดืบกระดืบไปอะทุกคนมีใครรู้จักหอยทากบ้างคะเวลาที่พี่ซีเห็นหอยทากใช่ปะพี่รู้สึกได้เลยว่ามันเดินช้ามากๆ
แต่มันก็เดินได้นะเจ้านายมันค่อยๆกระดืบไปอะก็ทำให้รู้ว่าความพยายามในการเดินแล้วก็การรอคอยสักวันมันก็ต้องสำเร็จ
ป๊อดบ๊อบบี้นายเนี่ยเป็นคนที่มีความรู้ดีจังเลยนะ
แน่นอนอยู่แล้วบ๊อบบี้เป็นผู้ฉลาดที่สุดในโลก
เอาเหอะบ๊อบบี้เลิกโม้แล้วก็รีบมาช่วยเก็บใบไม้
ก็บ๊อบบี้ไม่อยากกินใบไม้นี่นะฮะ
โอ้โหเร็วๆบ๊อบบี้เร็วเข้ารีบวิ่งมาเจ้าไก่มันตามมาแล้ว
เจ้านายรอก่อนดิ รอก่อน
เร็วๆเข้าบ๊อบบี้โอ้โหเพื่อนเพื่อนเพื่อน ไม่ต้องห่วงผมครับพี่ผมโอเค เพื่อนโอ้โหเพื่อนเราจมน้ำลงไปแล้วทุกคนดู
ไม่เป็นไรครับ
แล้วดูเจ้าไก่มันยังมาโจมตีพี่อีกโอ้พี่จะลงไปช่วยเพื่อน โอ้ไม่ทันแล้วทุกคนนี่นะคะเขาจะมี skill มาให้นะคะทุกคนมี heal ด้วยแล้วก็ตอนนี้นะคะใบไม้พี่เนี่ยมีเพียงแค่6ใบเท่านั้นโอ้แม่เจ้า เก็บมาตั้งนานโอ้โอ้เฮ้ยแต่ว่าเพื่อนเรามีแค่2นะคะทุกคนตอนนี้นะคะพี่ก็เล่นเป็นเวลาค่อนข้างจะดึกนะคะทุกคนอาจจะยังไม่มีใครนะคะเข้ามาจอยด้วยกันแต่ว่าเชื่อได้เลยว่าถ้าเล่นคราวหน้าตอนเวลาที่ทุกคนตื่นเนี่ยน่าจะมีคนมาเล่นด้วยกันเยอะโอ้ไปแล้ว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 อู้หูอู้หูเจ้ากบเจ้ากบใจเย็นดิเพื่อนใจเย็นใจเย็นก่อน
เจ้านาย
มาทางนี้ดิบ๊อบบี้ แย่แล้วเฮ้ยหัวมันลุมกินเราโอ้ยพวกแกไปหิวมาจากไหนอะ
ไม่รู้เหมือนกันเจ้านายแต่เชื่อเหอะว่าเกิดเป็นหอยทากมันไม่น่าจะดี
แต่มันก็น่าจะดีกว่าหอยทอดนะ
กะตักกะตัก
โอ้โหมันตามเราไม่เลิกเลยทุกคนพี่มีปืนใหญ่พี่จะจัดการยิงไก่พวกนี้ให้หมดแต่ตอนนี้เนี่ยพี่คิดว่าพี่ต้องรีบเพ่นออกจากที่นี่ก่อนแล้ว
กะตักกะตักจะไปใส่ กลับมาให้กินก่อน
แย่แล้ว โอ้ยเป็นหอยทากเนี่ยมันเหนื่อยจังเลยนะโอ้นั่นมัน
เฮ้ยอย่าคิดเข้ามาใกล้ข้าไม่อย่างนั้นข้าจะเขมือบให้หมดเลย
แน่จริงก็เข้ามาจิไม่กลัวหรอกฟุย
ไอ้หนูแกกล้าลองดีเหรอ
ขอโทษครับ
อยากเล่นเกม MiniWorld Block Art ดาวน์โหลดเล่นได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยนะคะ เล่นได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลย แล้วเจอกันในเกม MiniWorld Block Art นะเหมียว